มา ออกแล้ว ขณะนี้ ปูทองเป็นตัวนำ บิ๊กโฟฮีโร่เป็นตัวที่สอง ลิเดียโคที่สามแอนนาที่สี่รัตนควีนควีนที่ห้า ต่อไปเป็นแซงโทเปรส เพชรมณฑล ที่โค้งไปสามปูทองเป็นตัวนำ โฟฮีโร่เป็นตัวที่สอง ลิเดียโคที่สามรัตนควีนควีนที่สี่แซงเปสที่ห้าตะวันเพชรมณฑลแอนนาและเดนต้า ที่โค้งไปสิบออกทางตรง ปูทองเป็นตัวนำคู่กับบิ๊ก โฟฮีโร่ คราวนี้ รัตนาควีนควีนเริ่มแรงมาเป็นตัวนำแล้ว นี่รัตนาควีนควีนเป็นตัวนำนี่รัตนาควีนควีนเป็นตัวนำ ลิเดียโคที่สอง รัตนาควีนควีนเป็นตัวนำลิเดียโคเริ่มแรงทางนอกมาพร้อมด้วยปูทอง คราวนี้ลิเดียโคเป็นตัวนำคู่ มาออกแล้ว ขณะนี้ ปูทองเป็นตัวนำบิ๊กโฟฮีโร่เป็นตัวที่สอง ลิเดียโคที่สามแอนนาที่สี่รัตนควีนควีนที่ห้า ต่อไปเป็นแซงโทเปรส เพชรมณฑล ที่โค้งไปสามปูทองเป็นตัวนำ โฟฮีโร่เป็นตัวที่สอง ลิเดียโคที่สามรัตนาควีนควีนที่สี่แสงเปสที่ห้าตะวันเพชรมนทนแอนนาและเดนต้า ที่โค้งไปสิบออกทางตรง ปูทองเป็นตัวนำคู่กับบิ๊ก โฟฮีโร่ คราวนี้ รัตนาควีนควีนเริ่มแรงมาเป็นตัวนำแล้ว นี่รัตนาควีนควีนเป็นตัวนำนี่รัตนาควีนควีนเป็นตัวนำลิเดียโคที่สอง รัตนาควีนควีนเป็นตัวนำลิเดียโคเริ่มแรงทางนอกมาพร้อมด้วยปูทอง คราวนี้ลิเดียโคเป็นตัวนำคู่
ฮีโร่ คุณถูกควบแล้วคุณถูกควบแล้ว เบอร์เจ็ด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 เบอร์สามเบอร์เจ็ดที่สองว่ะ ลิเดียโค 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 ลิเดียโคลิเดียโค ลิเดียโค